เหรียญหายาก สิบเจ็ด ตุลาช่องปอป่ามาขายเหรียญ อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ในวันที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมทุกคนทุกท่านนะฮะ กลับเข้าสู่ ช่องซื้อและขายเหรียญปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะพบกันวันนี้เป็นวัน ที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคมเนาะเรามาเจอกันใน อี พี ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ขอบคุณทุกๆ อี พี ที่ผ่านมา ช่องของปอป่าฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมนะทั้งผู้ซื้อเหรียญในช่องของปอป่าแล้วก็นั่นแหละผู้ขายเหรียญช่องของปอป่าเอ่ยผู้มาชมเพื่อความบันเทิงใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องของปอป่าด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของปอป่านั้นนำ